ผมว่าคู่นี้น่าจะเป็นคู่ที่ท้าชนกันมากที่สุดเลยนะครับ ระหว่าง Nike Invincible Run สาม กับ New Balance หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบสอง ถ้าพูดง่ายๆเลย Invincible Run เนี่ย ตัว สาม เนี่ยเขาปรับปรุงค่อนข้างเยอะนะครับ ทั้งในตัวของตัว Upper เอง ส่วนของตัว Midsole เอง และส่วนของตัว Outsole เองเนี่ยเขาเขาเปลี่ยนค่อนข้างเยอะ แต่ character ที่ผมรู้สึกจากการวิ่งมาเกือบ ห้าสิบ โลแล้วกับตัว Invincible Run สาม เนี่ย คือ หนึ่ง เลยเนี่ย มันมีอาการเด้งครับ ความเด้งยังเหมือนเดิม เมื่อเทียบกับตัว หนึ่ง เนี่ย ผมรู้สึกถึงความ firm ที่มันมีมากกว่าครับทาง Nike เองเนี่ยอาจจะมีการปรับจูนในเรื่องของตัวโฟม Zoom X เพิ่มเติมขึ้นมา มันทำให้ผมรู้สึกว่าการลงเท้าในแต่ละครั้งเนี่ยอาการเด้งของ Invincible Run สาม เนี่ยมันมีความเด้งที่จัดมาก ผมว่าคนที่ชอบ Zoom X อะครับในทั้งตัว Vaporfly เอง หรือตัว Alphafly เองอะคุณอาจจะเข้าใจความเด้งที่ผมพูดถึงเนี่ยแหละครับ แต่สิ่งหนึ่งที่มันไม่มีคือมันไม่มีแผ่นคาร์บอนครับ มาขืนอาการเด้งของมัน มันเลยเกิดอาการเด้งแบบสเปะสปะครับ มันเด้งไปเลยอะ แล้วทีเนี้ยมันบังคับยากครับ ตัว upper ของตัว สาม เนี่ยก็ปรับปรุงมาได้ค่อนข้างดีนะ ผมชอบนะ ก็คือมีการปรับในเรื่องของตัวหน้าผ้า จริงๆแล้วเนี่ยเขาเรียกผ้าชุดนี้ว่าเป็น Flyknit เหมือนกัน แต่มันมีความโปร่งมากกว่า มากกว่าในรุ่น มากกว่าในรุ่นหนึ่งนะ รุ่นหนึ่งมันดูแบบ มันดูหนาหนาดูหลายชั้นมากเกินไป มันมี layer เยอะเกินไป คำถามก็คือว่าถ้าคนต้องการรองเท้า Daily Trainer หรือการ หรือคนที่เพิ่งเริ่มออกกำลังกายครับ คุณเจออาการเด้งแบบนี้ คุณจะรู้สึกว่า เฮ้ย มัน ผมรู้สึกนะ ผมรู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับการเป็นรองเท้าเริ่มต้น จริงๆแล้วรองเท้าเรือธงของ New Balance เนี่ย มันมีโฟมอยู่ด้วยกัน สอง แบบนะครับ ก็คือโฟมที่เป็น Fuel Cell นะครับ ในตัว Supercomp Elite แต่ก่อนมันเป็น อาร์ ซี Elite เนาะ ผมมี อาร์ ซี Elite วี สอง นะครับ แล้วก็ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นชื่อ Supercomp Elite นะ ที่เป็น Supercomp Elite วี สาม แล้วก็จะมีตัว Supercomp Trainer นะครับ โฟมตัวนี้ character อย่างที่เล่าไปในมอ วี สี่ แล้วกัน ว่ามันมี character ของมันคืออาการนุ่มครับ มันเป็นรองเท้านุ่ม บางคนบอกว่ามันนุ่มจนยวบ ผมว่าตัว Face Foam X ที่อยู่ใน วี สิบสอง เนี่ย กับตัวมอ วี สี่ เนี่ย เมื่อเทียบกับตัวก่อนหน้านี้เนี่ย เขาจูนมันให้มัน firm ขึ้นมา มันผมผมไม่รู้สึกยวบกับรองเท้าคู่นี้นะครับ แต่ค่ะแต่ character ของตัว หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ เนี่ย มันเป็นรองเท้าที่เอาไว้ใส่เป็น Daily Trainer ครับ คุณอาจจะใช้ความเร็วได้ แต่คงไม่เร็วขนาดวิ่ง pace ห้า pace สี่อะครับ Face Foam X ของ New Balance เนี่ย มันไม่มีอาการดีดครับ มันมีอาการนุ่มครับ แล้วมันมั่นคงครับ ถ้าคุณต้องการโฟมของ New Balance ที่มีอาการนุ่มและมีอาการดีดด้วยเนี่ย คุณต้องมาเล่นระดับ Fuel Cell ถ้าเอา หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบสอง เนี่ย ไปเทียบกับตัว Invincible Run สาม เนี่ย มันจะแตกต่างกันยังไงครับ อย่างแรกเลยนะ character ของตัว หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบสอง เนี่ย เหมือนกับมอครับ ติดอยู่นิดเดียวครับ ก็คือตัวมอเนี่ย มันมีน้ำหนักตัวเยอะครับ แล้วมันมีโฟม Face Foam ที่มันค่อนข้างหนามากๆ ส่วนตัวนี้ถามว่า New Balance ให้ Face Foam มาเยอะไหม ก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ แต่มันไม่เยอะเท่ามอครับ มันเลยมีน้ำหนักที่มันเบากว่าครับ น้ำหนักของตัวนี้ของไซส์ สิบเอ็ดจุดห้า เนี่ยก็อยู่ประมาณ สามร้อย ต้นๆนะครับ ถ้าเทียบกับ Invincible Run สาม หรือเทียบกับตัวมอ วี สี่ เนี่ย ตัวนี้เบากว่าเยอะ มันช่วยทำให้รองเท้าเนี่ยไม่เป็นภาระเวลาที่คุณวิ่งยาว หรือเวลาที่คุณเหนื่อยจากการวิ่งแล้วเนี่ย ถ้าเอา รองเท้า Invincible Run สาม กับตัว หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบสอง มาเทียบกันตรงๆเนี่ย ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าคุณต้องการรองเท้าที่มันเด้งมากๆ คุณไปเลือก Invincible Run สาม ครับ แต่ถ้าคุณอยากหารองเท้าที่มันเป็น Daily Trainer ที่คุณสามารถใส่ได้ในทุกวัน ไปเรื่อยๆ และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากนะครับสำหรับใครที่หน้าเท้ากว้างครับ สอง อี หรือ สี่ อี New Balance เนี่ยมีหน้ากว้างให้เลือกตั้งแต่หน้ากว้างปกติ Regular หน้ากว้าง สอง อี ผมเนี่ยเลือกรองเท้า สอง อี มา แล้วก็เป็นหน้ากว้างของ สี่ อี สำหรับคนที่มีหน้าเท้ากว้างมากๆเนี่ยไม่เน้นความเร็วมาก ผมแนะนำนะครับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบสอง คู่นี้ตอบโจทย์คุณมากกว่าตัว Invincible Run สาม เลย ตัว New Balance หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบสอง เนี่ย ราคาเปิดตัวเขาอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แพงมากนะครับ ห้าพัน ระดับ ห้าพัน เลยนะ ราคาของตัวสีเก่าๆอะครับ สีอย่างสีส้มเนี่ยไม่มีแล้ว ก็จะมีสีเขียวใช่ไหมครับ สีเขียว สีขาว ผมเคยเจอราคารวมลดราคาแล้วเนี่ย อยู่ต่ำกว่า สามพัน บาท ทั้งใน Super Sport เองนะ แล้วก็ในใน Lazada เอง Lazada เนี่ยก็คือร้าน Super Sport ที่ไปเปิดใน Lazada นั่นแหละ คุณรอช่วงเวลาที่มันเซลล์ ช่วงเวลาที่มันลดราคาครับ คุณอาจจะได้ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบสอง ในราคาที่ สองพันสองร้อย ก็ได้